ดูตอนนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ทะคุมิ ชาแนล ชาแนล ชาแนล
แนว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 
เห็นไหมคะ เห็นคนทำอะไรไหมคะ
เป็นอุลตร้าแมน
ฮะ
เป็นอุลตร้าแมน
สวัสดีครับยังลูก
สวัสดีค่ะ อันนี้คือตัวใหญ่
ไม่สนใจอะไรค่ะ นี่ คนจะมาเอาสัตว์ประหลาด อันนี้ก็ผ่านไป
หลายชั่วโมงอยู่
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ
เลือกอยู่คิดไม่ออกเลยเนี่ยว่าจะเลือกอะไร
นะคะ คุณชายเมื่อไหร่จะเลือกเสร็จสักทีก็ไม่รู้
อ๋อ รู้แล้ว
แอตโตโกหุ่งเนี่ย
รู้แล้ว
ให้เวลามันตั้งนานแล้วค่ะ อีแม่ก็ปวดหลังจะแย่แล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ในห้างค่ะ ในห้าง แถวที่บ้านนะ
มีมาริโอด้วย
อันนี้โซนของเล่นเด็กค่ะ
ใช่มีรถด้วยนะเดี๋ยวให้มาดูรถดูให้ดูด้วย มามาดู
ไหน รถอะไรคะ
ดูนี่ มีรถดิสนีย์
อือฮะ
กับรถวูดดี้แล้วก็
อือฮึ
อันนี้ก็รถเอลมัสไลเยียนะ
อือฮึ
เป็นเรื่องของ Toy Story
ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องของดิสนีย์ทั้งหมดเลย
อืม
ที่อยู่ในนี้
รู้มากจริงๆเลยเนาะเด็กเนี่ยเนาะ
อันนี้คือ รถไฟโทมัส แต่รถเนี่ย เอาไปให้น้องหมดแล้ว
ใช
รู้แล้วน้อ่งใครเอ่ยน้องโพลิเชียน
อืม
กินของเล่นจริงๆเลย ดูดิ
อาร์ตอีฟ <coughs>
อันนี้ มีอยู่ที่บ้านนะ
อือฮึ
แต่ว่าพังไปแล้ว
ใช่เหรอพังเหรอ
ใช่พัง มันดูเก่าอ่ะ
<chuckles>
มีฝุ่นอยู่ข้างในช่องนี้เต็มเลย
อือฮึ
ตรงนี้ก็โคของเล่นเซ็ตรถนะ
อือฮึ
จะมี
อ่ะ
นี่ไง
ไปไหนต่อ
ต้นเหตุของเพลง
ไฮ
เนี่ยต้นเหตุของเพลงมาอยู่ตรงนี้นี่เอง
<chuckles>
ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไร อ่ะ ไปดูตรงนั้น ไป
เป้าหมายคือรถนี่แหละ
ฮะเป้า
เป้าหมายของเราคือรถจะเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
ไม่ใช่ เป้า เป้าหมายคือ เป้าหมายคือสัตว์ประหลาดไม่ใช่เหรอ หรือจะเอารถ
อืมจะเอารถแหละ
อ้าว
คิดไม่ออกอ่ะ คือรถขายเฟรน
ในเวลาต่อมา
อันนี้คือรถขายเฟรนช์ฟราย
ใช่
อันนี้ก็คือรถขาย
เขาเรียกว่ารถอะไรนะครับ
รถขายของ
ไม่ รถพวกนี้เขาเรียกว่ารถอะไร
คือดูหมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่คุรุมะอะไรนะ รถฮอตวิวเหรอ รถอะไร
นะคะคือดูหมาอย่างเดียว มันไม่ใช่รถฮอตวิวหรอกรถธรรมดา
เหรอ อ้าวเหรอ
รถฮอตวิวอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องดูข้างนอก จะมีรูปฮอตวิวหรือเปล่า
เปลี่ยนใจไหม เปลี่ยนใจไหม
เปลี่ยนใจซื้อรถ
เปลี่ยนใจไหมครับ
ไออันนี้คือรถของแม่ควีนี่รถโรงเรียนอ่ะ อันนี้ก็มีรถเออของ อะไรนะ อะไรที่มัน คิมิสึโนะยาบะใช่ไหม
อืม
รถเนี้ยพวกเนี้ย คิมิสึโนะยาบะ อันนี้ก็คือรถคาร์บอย
อ่ะ
มัตเยีย
นะคะ พาไปช็อปรองเท้ามาเสร็จแล้วก็มาช็อปของเล่นต่อนะคะ
หนึ่ง อ๋อ ละ
อ่ะ
อ๋อ ตัวสีฟ้านี่ยังไม่มี อันนี้ ก็ยังไม่มี
อืม โอเคไหม
อืม ยัง ลูกไม่ถูก
บายบายก่อนไหม
บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
ต้องบอกฝากช่องด้วยสิ
กด subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์แล้วก็ กด แชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีครับ
เอาสวยๆ สวัสดีคนไทย สวัสดีสวยๆ
สวัสดีครับ
โอเค